ทำเอาเอง
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ก็สั่งในติ๊กต็อกไง
มากินข้าวกันนะครับได้มือกินข้าวตะเวนหนึ่งนี่ครับ wangkham family ข้าวตะเวนมื้อนี้ครับผมน้องหนึ่งมาเยี่ยมมายามก็เลยพากันก้อยเนื้อกินข้างเตากับย่างพร้อม แล้วก็มีกุ้งด้วยนะครับ กินไปสักประมาณพูละยี่สิบคำนั่นแหละครับผมเกือบอิ่มคุณพ่อนี่ครับเมนูของเรานะครับก้อยสุกกินเป็นกะละมังเลยครับพี่น้องก้อยสด กุ้ง เนื้อย่างปลาย่างพร้อม มีทั้งปลาหมอคางดำย่างด้วยนะครับ <laughs> ว่าแม่นนะครับมันเป็นปลานิ่มแคะ
ปลานั่นหรือเปล่า
ปลานิลหมัน ปลานิลหมัน
ที่ว่าปลาอีกากับแม่นเขาว่าปลาช้างเหยียบกับอีปลาอีกาได้ช้างเหยียบหรือมันไม่ใช่มันเป็นปลานิ่ม
ปลาช้าง
ปลานิลหมันมันไม่โต
อืม ไม่โต
มันก็เลยออกข้าง
อืมมันจะปรุงแบบมันก้อยดิบก่อน
มันไม่โตมันก็เลยกลายเป็นปลานิลหมัน
อืมอืม
มะปลานิลเป็นหมัน
นี่ก็พร้อมหน้าพร้อมตานะครับผม อือหือสอนอเราวันนี้อยากกินก้อยนะครับผม <laughs> วันนี้มานิเทศครูที่บ้านครับ
นี่พอ
<laughs> นิเทศพอ <laughs> อันนี้พี่พี่คุมโปงกับพี่พี่นี่ครับผักกาดเฮ้าผักกาดหินผมนะครับ เก็บวันแรกนะครับนี่
ไม่เห็นมาแต่ถุง
รายการขนาดนี้
โม้ยูทูบไปก่อน
เก็บจะถุงมาอืมหินขนาดพี่น้องเอ้ยผักกาดผมมันบ่พอปุ๋ยปานใด
บ่บ่พอปุ๋ยหรือบ่พอน้ำ
บ่พอน้ำขึ้นจะมองกันว่ามันวาซาบิ
ไอพี่ต้องลองวาซาบิประเทศไทย
เดี๋ยว
พี่ลองดิผักอันนั้นน่ะนะ
กินข้าว
นั่นแหละรู้เรื่อง
ง่าบ่
รู้เรื่องเลยพึกใบนะ
ก้อยเนื้อย่างเนื้อมาแม่
โทรหาบ่รับเอาสิออกตัวแน่
เราก็ยังสิเห็นอยู่มาเลย
อือหือพี่เอาเนื้อมาไหม
มาบ่เบาเบาเจอไฟเลยบ่
มาอาบน้ำมั้ย
แล้วมานอนอยู่บ่
มาอยู่
มา
บอก
เมื่อไหร่เราเนี่ยผ่าบริมาเมื่อกับมากับเมื่อละเช้าอะ
ค่อยบอกว่า ต่อหลังเฮือนให้ยายแหน่มันล้มแล้วเป็นนางเงียบพาอยู่นะกูจะเอาเงินมาแต่ไสโอ้ยมึงมันบ่ได้ยากเทพื้นนั่นละกะให้เรา
เป็นยังก่อน
จับ
ได้กล้องแล้ว
บางสุดยอดเลยครับเพื่อนๆแซ่บขนาดนี้
จะมันสิกินหยังอยู่
แม่ก็มาฮอดแล้วนะครับ มากินแล้วเล่าสูตรเดิมเราก้อยเนื้อใส่แต่ผักบัวครับน้อง
แซ่บเลย
แซ่บเสย
แซ่บนะคุณสมัครกูมักกับบ่แหละ
ผมนะอีมเอเล่ครับ ก็เลย
บ่ที่จริงก็จักใส่เฮ็ดหยังเนาะมันก็บ่ได้อันมีรสชาติหยังหั้นนะ
มาเผาเตาย่างให้เพิ่นครับผม
ไม่ยัง
ผักหั้นนะ
บ้ามันก็แก่ข้าวน้ำผักหอมน้ำผักอะไร
หมาแก้ข่าว
แล้วก็เอามากัดคือผักกินกับนี่นะ
เออ
มันอยู่กับแม่ของให้มันเนี่ย
เดี๋ยวมานั่งเฝ้าไฟให้เพิ่นครับผม
คือมากก็เขาก็มาเกิดแล้วก็บัวมันก็กินกับเอา
เผาบังคลามผมเผาบังคลาม
อืมใช่ไหมกินกับเอา
นี่จะปีสองปีก็เจ้าจะพาไปอยู่ในเมืองนะจะพาไปเป็นคนในเมืองนะ คิดว่าคิด้ว่าบ่ได้
โอ ย น้ำหยาดพับๆ
เพื่อนมันบ่ปวดมันจะสิบ่ได้ลงมา มาก็จะนั่งได้แล้ว
มันอยู่แล้ว
ก็อยู่แล้วอ่ะ
บ่
อยู่แล้วก็แบบนี้แหละอยู่แล้ว ใช่ไหม
เอาออกเสีย
เอาลงเลย
ตู้ ของนอนอยู่มันก็ยังเข้าไป
บ่
มันตู้แม่ตู้หลังที่ใส่แก้วนั่นกินเบิดเลย
โยมมันก็สิลามไปหมดแล้ว
ยกย่อก็ย่อบ่ได้บาด
ขนาดอันนี้ยังถูก
ไปนั่งดีมากก็ลืม ตู้น้อยนะตู้แม่ใส่แก้วทาง
ดงปวก โอ้ยเนื้อเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง
ทางลงนะ
หยาดภาพภาพ
พี่มาปลูกอัน
ตู้แม่ใหญ่ๆอันน่ะตู้คือตู้กลม
เทียงน้อยอัน
มันกินขาดพุด
เอ็ดเทียงน้อยให้ปลาอยู่แต่พี่
อันนั้นมันทางหลัง
ใช่
อันข้างท้าย
มัน
ข้างท้ายนา
อืม
จะทางลงให้เรา
มันเอาถุงมาถกนี่เลยจะไปไกลเลย มันไกลเสีย
อุ้ย
โอ๊ยหนาว
หนาว
ปิ้งบังข้าวหลามผมเด้อพี่น้องเอ้ยนี่อุ้ย ข้าวหลามผม ผมซื้อมาสามสิบบาทหน่อยๆหนึ่ง
มันมันกินนะสิ
ต้องเผาเพิ่มให้มันแห้ง
แต่คือส่งแม่อัน กุ้งตัวนี้
มันจังแซ่บครับ เผาแห้งเผาเติมเข้าไปอีก
โอ
โอ้โห้
ยบอกว่ามาเอาผ้าก็ไม่ได้มาเอาเนาะ
ลม
ลมหนาวขนาดเลย เย็นว่อยๆพี่น้องเอ้ย
เป็นนางผิงไฟคนก็เลยบ่ได้ใส่เสื้อ
นครพนมบ้านเรา
เจ๊เพิก มาเอาผ้าห่มขึ้นไปแม่
คือบเทให้มา
ซ่อนหาลูก ซ่อน
เราจะไปให้ไก่
มีใจ
บอก
มีใจใจ
ไก่อยู่ไส
ไก่ฮะ
ใจเพื่อนนะ
ไก่ผู้ใดมันก็พื้อปีบพูบๆๆอยู่ไก่ตีตัวบักใหญ่
อันนี้มันก็กินไก่นะเอา
ใจแถวนี้แหละใจแถว
มาถอนต้นคะน้าข้อยอยู่โอ้เสียดาย
ไปเลย มะม่วงนะมันจะกิน
ข้อยได้
อื
จ้ำลงมาอยู่
ม
เอามันไปกินเลยยาย
มันเลือกไอ้ไก่อันนี้นะ
อืม
มันนี้มันก็บ่จิกเลยเนาะ
โอ้พุ่นนะครับฉ่ำขนาดเลยเนื้องัว
เออ จะมักเตะอันนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เนื้อ เนื้อวัวนะครับ
จะมักแตงนี่ก็ไม่
หวานเอาไว้เด้อสิไปเอาไก่เด้อ
เออ
โอ้นะครับคุณเนาะ ฉ่ำๆเลย ทานคือม่อนลงม่อนลงวะ
ก็เอาใส่เข่าทำไม
เอาอีหยังนี่ลูก ก็บัวจะบ่
เอาใส่อีกผักบัว
มันก็ปาดก็บ่เข้าใจ ก็ปาดบายมันเนี่ย
เอาไม่เป็นอย่างตัวนั้นก็ยังปาดเป็นครึ่งหนึ่ง ตัวปุ๊กอันนั้นก็ยังมันก็ขึ้นอยู่ได้ล่ะ
แล้วบ่ได้ห่อผ้าปะ
ฮะ
บ่ได้ห่อผ้า
เอาผ้าอย่าง
อ่ะพริกบังข้าวหลามก่อน
ห่อผ้าแช่น้ำ
โอ้ยมันงอกแล้วเอามาแต่เฮือนถูกเพิ่นเอามาให้ผู้
ไผ
อืมเฮือนถูก
เจ
กินไว้รถบอลไหนสุ่มแล้วมันก็ขึ้น ที่ใส่หน่อยก็ เรายังบ่มี
อืม
เรายังรถวัวน่ะบ่
อืม
เออมันบอกแม่เอาขึ้นมาในแม่เอามากินในแม่
นายออก
อย่าง
ไม่กินเลยแต่มา
อร่อยนี่ล่ะให้
เออเลยแต่ซื้อบักเขือเครือมาติเฮ้ย
มันเอามาเบิดเลยบ่
เออ
เด้เอามา
เห็นเห็นมันหลายหลายหลดบ่นั้นเอามือในก่อนมือใหม่ก่อน
เนี่ยมีหาหกหัวนี่
โอ้ยเป็นถุงหนึ่งโลหนึ่งนะ
บ่แล้วเหรอเราเอามาจำนี้
ว้าวเพิ่นอยู่หันเอาโลนึง
เราเอาแต่ตัวงอกมา
บ่ เออไอ้นี่ล่ะให้ที่ตัวจะทอดไข่ทอดกะ แม่ซื้อหอมน้อย มีแต่ตะลีมันอันนั้นนะแค่ขยะอยู่
เนี่ยทางทางพวกทางฟ้าพวก ทางดำนะนะ
โอ้ย หนาว
ถังดีๆเอามาเป็นถังขยะเฉย
อยู่ไส
นี่นี่ถังสีฟ้า
โอ้ถ้าขยะก็จะเป็นหยังก็ล้างเอาก็จะใส่อะไร โอ้ย หนาว
ลมเย็นขนาดนี้ อุณหภูมิลดฮวบครับว่าช่วงนี้
ยายว่าหนาวแห้งจนตีบ่ได้เพิ่นว่าค่ะ
หนาวโพดหนาวเหลือ
สิบสามองศาโคกศรีสุพรรณ
เออ
ยามเช้าหัดตีเฮาบ่ได้เพิ่นว่าจนสาย
นั่งอันดีก็อันยายก็ไอยายไอเพิ่นเหี่ยวเหี่ยพร้อม
พี่
โอ้ยมันวิสายยุ่มแล้วผู้เฒ่า
พี่มนิด
จนให้เราใส่แพมเพิร์สมันว่า
พี่มนิดว่าสิบสามองศาพอโคกศรีสุพรรณว่าจ้ะ
อันอยู่พุ่นนั่น
หนาวกว่าฮอดเชียงใหม่แล้ว
พุ่นหนาวกว่าอยู่นี่ได้ไหมอันยายมันบอกเด้ออยู่บ้านมันน่ะ
น้อยไก่ภูเขา
มันไกลภูเนาะ
ไก่ภูเขาเขาเจ้าหน้าแก่
เออ อันเบิ่งเบิ่งอันอุณหภูมิมันน่ะนะในนี้บ่หนาวมันว่า อยู่หาหนาวแท้ๆเบิ่งยายนี่เด้อ ไปหาเมื่อซื้อให้ยาอันยาให้ยายกินถ้าไปหาหมอล่ะ หนาว
ค่อยปิ้งอีกค่อยปิ้งข้าวหลามอีกให้มันแห้งๆเพราะว่าดูแล้ว
โอ้ย ซื้อมาแต่บ้านอันสามแยกมันมันแกะมันกินครึ่งเดียวนี่มันยังอยู่หรือไม่ปลาไปหั่นดอกแห้งอยู่หั่น
แกะมันสุก
พริก
อืมกดจอดๆครับแบบเนี้ย
พริก บอกว่ามาเอาผ้าขึ้นไป
ทานก็บ่ใส่อีก
อืม
ไว้
ว่าสิใส่ทานอีกนี่
มาเอาแล้วๆมันเปื้อนนี่
นี่เดือนน้อยเท่านั้น
นั่นแหละมันสิบ่สุก
เอ็นแซ่บๆโอ้สิเอาใส่อยู่เนี่ยตัวตัวตัวนี้สุกกัน
เพื่อตัวนี้สิสุกก็ใส่เสริมเข้าไปแล้วล่ะลูก
ยกขึ้นยกยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นยก
อืมเอาขึ้นไปน่ะอันแม่อิวก็หดน้ำใส่ดอกค่ะ
เสริมเข้าไปโลด
มันหลายอยู่ท่า
ตัวนี้หน่อยนี่ไหม ตัวนี้หน่อยมันนะ เป็นจุด
ไม่ต้องพากันอาบน้ำแล้วพวกเธอน่ะ
หนาวบ่ต้องอาบดอกค่ะ
แปรงฟันแล้วก็เสร็จฟันเดี๋ยวล้างหมด
มาเถอะ น้ำอุ่นก็มี
นี่ก็มันสิพอได้อุ่นหน่อยอาบแล้วก็หนาวคือเก่า
กลางคืนแห้งเย็น
อืม
เพิ่งกันดึกเขาดึกเขาเพิ่งไปนอนเตียงทางใต้เด้อว่ะ
ไป เพื่อนข่อยใครอยู่ได้เพื่อนข่อย บ่ได้หนาว
อืม
ยันถีบถีบมันหามองอุ่น
บ่ได้เข้าได้เรือนหมอกแต่มันทางเว้าพื้นมันหนาวทางนอกนี่ แต่อยู่พุ่นก็เข้าไปก็อุ่นอยู่ห้องอีเพนอยู่
สภาพยายครับยายหนาวมากเลยครับตอนนี้
<laughs> หนาว
ใส่ทั้งหมวกทั้งผ้าพันคอทั้งเสื้อทั้งเกือบใส่ถุงมือเนาะ
โอ้ย กางเกงมื้อเช้าแฮ่งใส่สองตัว
หนาวมากครับนครพนมครับผม
มันเย็น
เย็นเยือกๆครับช่วงนี้พี่น้อง
ว่าจะซื้อถุงมือแบบอัน
หนาวแห้ง
ตัดอันนั้นนะใส่
อืม
โอ้อุ่นๆหน่อยสิเมื่อนี่จังสิไปรับได้
นั่งเฝ้าเตาไข่เนี่ยครับผม
โอ้ย บ่เป็นแล้วอันนี้
มันอื่นเป็นชุดวอร์มก็
แล้วที่เฒ่ากว่านี้จะจังแล้ว
เสื้อเหลือง เกงวอร์มเสื้อเหลือง
อ้าบ้านเฮาว่าหนาวก็ดอกกระเดีย บ้านอื่นแฮ่งสิหนาวแล้วเนาะบ้านแคมพูเพิ่นน่ะ
หนาว
เออทั้งเตาง่อยทั้ง
แต่
อืม
ฟุตบาทผู้ฟันเนาะ
ยาลูกก็ได้หลายมื้อแล้วเพิ่นเรา
อ่า เอาเตาเช่นว่าน้องหามแต่เก่านะหามเอาเตาเข้าไปนะ
อืม
<laughs> เอาเอาสังกะสีแล้วก็เอาเตา
นอนอ้อมเตาอยู่
เตาไฟแล้วก็เอาข้างแล้วก็โอ้ยอุ่น
โอ่งมังกรแตก
เจ็บเลยเพิ่นก็ดีเจ็บเจ็บ
ซื้อซื้อ มันเย็นนะโบนเย็นฮะ
บัดมองแผลผ่าตัดก็ตึงมือเพิ่นว่าค่ะ
อ่า
สายพุ่นละเที่ยงเหมือนจะลุกไหน
ก็ยาแล้วดอก บ่เจ็บบ่ปวด
ยังบ่แห้งเลยแผลผ่าตัด
ฮะ
แผลผ่าตัดยังบ่ได้แห้งบ่
มันมันแห้งแล้วแต่ว่ามันตึงมัน
มันตึงมันตึง
เป็นเอาโต๊ะเอาเก้าอี้มาไว้ให้มันนั่งอยู่ในประตู
หนังมันตึง
ฮะ
เป็นเอาโต๊ะเก้าอี้มานั่งกินข้าวอยู่ในประตูซาดผ้ากับนั่งซาดเลย
อือ
ว่าหนังว่าจะกินอยู่ใน
จากหากว่าอุตส่าห์เสร็จโต๊ะทางบุกก็เสร็จไว้แต่มันพาเดียวมานั่งตากลม
บอนมันบ่ล่มบ่ไปกินติ